รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเรามานำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเพิ่มเติมมาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงธน
เอ๊
เย้
บอกให้สนุกก็สนุกก่อนเลย
เออจะบ้าเหรอสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ขอต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่รายการธนบุรีวาไรตี้
ธนบุรีวาไรตี
ผมพี่เจนิกครับณัฐชัยพัชระวรเศรษฐ์นะฮะพี่เจหน้าตาติดลบครับแต่ถ้าคบแล้วจะติดใจ
อยู่กับเอค่ะสาวหมวยอารมณ์ดีขี้เล่นเป็นกันเอง
วันนี้เราอาจจะมองพิธีกรหญิงเนี่ยของเราแบบว่าเอ๊ะนี่ตามอินเทรนด์ตามกระแสเลยทีเดียว
แน่นอนเพิ่งฉายไปเมื่อวานใช่ไหมคะ
นะ ลำยองน้องลำยองว่าไงจ๊ะ
ไม่ ต้องเป็นลำยองจริงเหรอเป็น
บุญเล่นอ่าวันนี้
เป็นพี่นุ่นเลยอะไรอย่างงี้
วันนี้เขินพิธีกรนิดนึงนะสด
เขินตัวเองด้วยค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะแบบบอกตรงๆเลยว่าเปลี่ยนรายการดีกว่าไหม
เปลี่ยนเป็น
ธนบุรีวาไรตี้ไม่ต้องใช้แล้วล่ะ
เอาไปเป็นอะไรล่ะคะ
พ่อลูกวาไรตี้ดีกว่าไหม
นั่นไงอยากเป็น
อันนี้คุณพ่อนะฮะอันนี้คุณลูกนะฮะน่ารักมากเลยทีเดียว
จะเป็น จะบ้าเหรอ
อ่าแล้วนะ
อ่าสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวมีแบบว่าเด็ดๆดีๆมาโชว์กันแน่นอน
อืม ถูกต้องวันนี้มีศิลปินมาสัมภาษณ์นะในรายการของเราบอกได้เลยว่าเป็นวงหนึ่งครับที่คุณภาพมากมาย
ค่ะ ค่ะ สุด
นะฮะแล้วบอกได้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยบอกตรงว่าหล่อมากมายเลยทีเดียว
ๆว่า นี่แต่ว่า
บอกให้ว่าคุณผู้หญิงคนไหนนะที่อยู่กับวงนี้บอกได้เลยคุณจะได้รับความอบอุ่นจากเขามากมายเลยทีเดียว
<laughs> พูดเกินไหมสักขนาดนี้
อ่าแต่นิดนึงช่องทางการติดต่อเราดีกว่านะน้องเอ
<laughs> หรือยังไม่เกิน ค่ะอย่าลืมนี่
เราสามารถรับชมรายการเราได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ค่ะ สองช่องทางเลยนะคะหนึ่งเลยคือทางเว็บไซต์ของเรากับ
ครับผม
ดับเบิลยู
นะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ธนบุรี ดอท ที วี
นะครับหรือว่าจะติดตามทางพวกเรานะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับช่อง IPM สามสิบสาม นั่นเอง
สามสิบสามแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะกับแอปพลิเคชันของเราด้วยแอปพลิเคชันแบบว่าดาวน์โหลดได้ทั้ง
ครับ
iOS แล้วก็ Android ด้วยกับธนบุรี
อือฮึ
เอฟ เอ็ม
นะ
ดาวน์โหลดได้นะคะ T H O N B U R I F M ธนบุรี เอฟ เอ็ม ค่ะ
ดาวน์โหลดกันซะถ้าคุณยังไม่ดาวน์โหลดรีบดาวน์โหลดซะเพราะว่าถ้าคุณไม่ดาวน์โหลดคุณจะตกเทรนด์นะ
จ้ะ เพราะว่า คุณจะเอามากๆเลยถ้าอยากคลิกติดเทรนด์นะคะรีบๆดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้เลย
ถูกต้อง ฮะ ฮะ อ่ะ
แล้วนอกเดี๋ยวต้องบอกว่านอกจากแอปพลิเคชันนี้เนี่ยจะดูเราสองคนได้แล้วนะคะยังฟังได้อีกสามคลื่นเลยทีเดียว
ว่า อืม ถูกต้องนะฮะสามคลื่นหลักของเรานะฮะที่ฮอตฮิตที่สุดในฝั่งธนบุรีของเรา
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax เพลงเพราะฟังสบายครับ
ค่ะแล้วก็ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า นะคะลูกทุ่งกรุงธนจุดรวมพลของคนลูกทุ่งค่ะ
หรือว่าท่านใดที่อยากจะฟังแบบเพลงแบบมันๆสนุกๆนะฮะต้องไปที่นี่เลยกับเพลง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม ขึ้นเพลงเพลงเพราะไม่ใช่เล่นครับผม
ค่ะแปดโมงถึงสิบเอ็ดโมงอย่าลืมคลิกเข้าไปที่เพจด้วยนะคะ
อ่ะทำไมอะคะ
ฝากกันไว้ตรงนี้แหละเพจออเรานะคะจัดอยู่จ้า
อ๋อเอเอเขาจัดอยู่นะส่วนผมเนี่ยฮะไม่ต้องฟังก็ได้ครับเพราะว่ารายการผมเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ต้องบอกใครเขาก็รู้กันว่ารายการนี้เขาดีจริง
นี่ นี่รายการ
สิบโมงเย็นถึงหกโมงเย็นนะฮะเพลงดังหวานๆเพลงเก่าๆเก่าๆเหมาะกับหน้าตาผมเหลือเกิน
เหมาะจริงๆ
บอกได้เลยว่ารายการนี้ยอด เอส เอ็ม เอส นะไม่ต้องพูดถึง
เยอะ
ไม่ต้องพูดถึงอ่ะ
นั่นไง ข้ามข้ามกันไปดีกว่าในเรื่องของ เอส เอส นะคะ
นะครับอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเรามาเจอเจอกับศิลปินของเราดีกว่านะ
ชื่นชอบ ชื่อวงก็ชื่นชอบแล้ว
ถูกต้องบอกได้ว่าวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวมากันเป็นทีมงานเลย
ขอเชิญ จ้า เชิญกันทั้งวงเลยเนาะ
นะขนกันมาเลยไม่คิดเลยว่าเก้าอี้เราจะพอไหม
<laughs> พอสิคะ
อ่า อ๋อแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเสียงตบมือดังๆต้อนรับวง Headke
เฮ้เย้ เย้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
เชิญเลยค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
อ่ะนักร้องเราไปไหนอ่ะ
เราจะสวัสดียังไงวะเนี่ย อยู่นี่
เอาเหรอ
เรา
เอาเชิญ
เชิญ
ต้องนั่งตรง
เลยค่
เชิญเชิญเชิ
นี้ใช่ไหมฮะ
ะ
ญนั่งครับ
ได้ครับ
นั่งดีๆนะครับ
ได้ฮะ
นั่นไง
ครับผมมา
อ่า
ต้องบอกว่าจะแซวเขาตั้งแต่ต้นรายการเลยทีเดียว
ครับ
ครับผมบอกได้เลยว่าโอ้ยหนวดเท่อะ
อยากทำบ้าง
หนวดเท่มาก
นั่นไง
ผมหนวดเท่ฮะพี่ไฝพี่เท่มากเลย
ใช่ นั่นไงไม่น่าเล่นเลย
อยาก
อืม
เล่นปุ๊บโดนเข้าปั๊บ
ไปเล่น
ครับผม
เลยนะฮะ
ดูมุกแล้วก็ห้ามเล่นแล้วจริง
เล่นได้เล่นได้สบายสบายนะรายการนี้
อ่า นี่นะ สบายสบายอ่ะพี่สบายสบายใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวนั่งนอน
ๆอ่ารายการ นอนเล่นนั่นไง
แล้วแต่
นะครับอ่ะ
สวัสสวัสดีด้วย สวัสดีคุณผู้ชมทางออนไลน์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ธนบุรีวาไรตี้
จ้า
ใช่แล้ว
อ่า
ยังไงให้แนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่าค่ะกับวงนี้เลย
อ่า
Headke ค่ะ
จริงๆแล้วเราชื่อวง Headke นะครับ ศิลปินภายใต้สังกัด Mascot Entertainment แล้วผมนัดร้องนำนะครับ
ครับผม
ค่ะอีกสองคนค่ะ
ผม ผมต่ายมือลีดครับ
มือลีด
มือลีดมือลีด
มือลีดนะ
ตั้มมือยาครับ
อ๋อ
ครับผม
คือผมไม่เข้าใจว่าวงนี้เขาเล่นอะไรกันนะลีดยัดลีดยัดลีดยัด
อย่าว่าแต่ อย่าว่าแต่พี่ไม่เข้าใจเลย
ฮะ
ผมทุกวันนี้ยังไม่เข้าใจตัวเองเลย
<laughs> อ่า
เดี๋ยวมือลีดยังบอกเข้าใจลีดกีตา
อ่า
ร์
ฮะ
แล้วมือ
พอดีมีคนมือเบส
มือเบสไม่ได้มา
อืม ไม่ได้มา
พี่น้ำท่วมน้ำท่วมบ้าน
พอน้ำท่วม
อ๋อน้ำน้ำท่วมบ้านกำลัง
ใช่
ใช่ฮะ
วิทย์น้ำออกจากบ้านอยู่
ออกมาไม่ได้ฮะ
ใช่ครับ
นะครับวิทย์ไปไปใส่ถนนหรือว่าใส่บ้านข้างๆขอบคุณมากเลยที
มาข้างๆฮะ
โอ้ my god จริงๆแล้วเท่ากับว่าวงนี้จริงๆมีทั้งหมดสี่คนใช่ไหม
เดียว นะครับ อืม
ใช่
สี่คน
คะ
ครับใช่
อ๋อ แล้วก็ไม่มาหนึ่งคนวิทน้ำอยู่ที่บ้านนั่นเอง
ไม่มาหนึ่งคน ก็อยากบอกแล้วว่าน้ำท่วมอยู่นะช่วงนี้นะก็เอาเป็นส่งกำลังใจให้พี่เขาด้วยแล้วกัน
อืม
ค่ะ
ก็บอกแล้วกันว่าต้องการให้พวกเราช่วยเหลืออะไรเดี๋ยวเราไปช่วยนะฮะแต่
ฮะ
จะไปช่วยวิทน้ำ
มีอยู่อย่างเดียวนะฮะผมไม่ถูกกับน้ำไม่ต้องไป
นั่นไงสิ่งหนึ่งที่ไม่ต้องทำเฮ้อคุยกับพี่เจนนี่ก็เหนื่อยเหนื่อย
นะครับเดี๋ยวส่งเอไป นะครับอ่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวเองไปเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะ
ใช่ฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาแนะนำเรื่องผลงานเพลงกันก่อนอ่าตอนนี้
จ้า
Headke มีทั้งหมดกี่ซิงเกิลครับ
เดี๋ยว ออกเสียงวงเขาถูกๆหน่อย
Headke
Head Head หัวใช่ไหม
Head
เฮด
คะ
หัว
หัวเฮดหัวเฮดหัว
เออ Head หัวนะคะพี่นิกจะ
อ่า อ่า
Head ตลอดเลย
Headke
จะเติมให้เขาตลอดเลย
Head
คิดอะไรอยู่อ่ะพี่
อะไรนะ
คิดอะไรอยู่อ่ะ
แหมชื่อวงพี่ก็น่าคิดอยู่นะครับ
<laughs>
อ่า
เดี๋ยวแนะนำผลงานก่อนดีกว่า
แนะนำ
เพราะว่าจริงๆ อยากถามถึงเบื้องลึกเกี่ยวกับชื่อวงเขามาก
อืม
เนี่ยจริงๆแล้วเอ่อเพลงของเราเนี่ยเป็นซิงเกิลแรกครับซิงเกิลแรก
เลย ค่ะ
อืม
เลยจิ้งจกจ๋า
จิ้งจกจ๋า
ชื่อจิ้งจกจ๋าใช่
อ๋อจิ้งจกจ๋าในวันมายิ้มหน่อยสิยิ้มสิยิ้มสิอ่ะ
กลับแล้วครับพี่สวัสดีครับ
ไม่ใช่เหรออ๋อ นะครับ
ไม่มีใครเบรกด้วยนะตอนแรก
เพลงนี้ชื่อเพลงจิ้งจกจ๋าอืมจิ้งจกจ๋านี่เนื้อหาเป็นไงครับพี่
จิ้งจกจ๋าใช่ เอ่อมันเป็นเพลงรักเราเราเรานิยามเพลงนี้ว่าเป็นเพลงรักแนวแหกโค้ง
แนวแหกโค้ง
อืมใช่
จิ้งจกจ๋าเป็นเพลงรัก
คือ
มันเป็นเพลงรักนะ ซึ่งหลายๆคนพอฟังชื่อเพลงแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นเพลงตลกแน่ๆแต่
อ่ะใช่ใช่ใช่
ค่ะ
จริงๆไม่ใช่มันเป็นเพลงรักเลย
เพลงรัก
เพลงรัก
ซึ่งเราแค่เปรียบเปยอ่ามันเหมือนผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่ง
อือฮึ
ค่ะ
ซึ่งเป็นแฟนกันแล้วก็เกิดงอนกันแต่
อ๋อ
ค่ะ
เราเรียกเราเปรียบผู้หญิงเป็นจิ้งจก
อ๋อ อ๋อ
ส่วนผู้ชายเป็นตุ๊กแก
อ๋อทำไมต้องเป็นจิ้งจกกับตุ๊กแก
เท่านั้นเอง
จิ้งจก
ครับพี่
คือหลายครั้งเคยได้ยินมาว่าหลายหลายคนจะถามเฮ้ยทำไมพี่เอาเพลงที่มีเธอกับฉันอีกแล้วอ่ะ
อ๋ออ๋อ
อะไรอย่างนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่า
เราแค่เปลี่ยนตัวละครในเพลงแค่นั้นเอง
เปลี่ยนเปลี่ยนเลยแล้วกัน
คือเปลี่ยนสรรพนามจากเธอและฉันเป็นจิ้งจกและ
ใช่ เขาบอกว่าเหลืออีกหนึ่งนาที
ไม่
ว้าย
อันนี้ไม่ต้องพูดออกอากาศครับพี่
ไม่ต้องช่วย ไม่ต้องช่วยก็ได้ค่
พี่จะพูดทำไมอะครับ
ขอโทษขอโทษ
ะ แม่
ต่อต่ออะไรไงนะ
อ่ะ อ่ะเมื่อกี้
เดี๋ยว ไปไม่ถูกเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะอย่างจิ้งจกกับตุ๊กแก
อ่าจิ้งจก
อืม
อืมแล้วอย่างจิ้งจกนี่คือผู้หญิงตุ๊กแกคือผู้ชาย
ใช่
โอ้ยเจ๋งเนอะเป็นอะไรที่เปลี่ยนกับเธอและฉัน
อืม
ครับ
อ่
อะไรอย่างนี้
แค่นั้นเอง
า
ชื่อเพลงไม่น่าเป็นจิ้งจกจ๋าเอ้ยไม่น่าเป็นแบบเธอและฉันความรัก
<laughs>
อ่าแล้วให้เปรียบเป็นอะไร
เป็นความรักแบบอินดี้ด้วยนะความรักแหก
อ่าใช่
ใช่
โค้ง
แต่ว่าเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่อง อ่าเพลงของเขากัน
แล้วเดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องชื่อวงของเขาด้วยนะคะเป็นอะไรที่ติดหูติดตาติดใจมากๆเลย
ถูกต้อง หลายคนต้องสงสัยอ่ะทำไมต้องใช้ชื่อวงนี้เพราะ
แน่นอน
Headke ฮะ
อะไรอ่า
เดี๋ยวจิ้งจกจ๋าก็ไม่ไม่ไม่ตื่นเต้นแล้วอะ <laughs> ชื่อวงนี้ตื่นเต้นมากตอนนี้เดี๋ยวไงเดี๋ยวตอนนี้ให้ไปพักกันแป๊บนึงนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาอยู่กับเอแล้วก็พี่นิกแล้วก็รวมไปถึงวงนี้เลยกับ
เออแต่ชื่อวงอ่ะแน่นอน ครับผม
Head Ke กับธนบุรีวาไรตี้ค่ะ
อย่า
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอห้าโปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระเก้าวัดนมัสการเก้ามงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่
พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการวิทยุที่มีนักจัดรายการมากที่สุด
จริงเหรอ
สวัสดีครับ พีเจทัศน์ครับ
พีเจตุ้มตาม
พีเจน้อง
พีเจโรด
พีเจปูนิ่มค่ะ พีเจกิ๊กค่ะ
พีเจโยรินครับ
พีเจนุ่มนิ่ม พีเจปาน พีเจโบ พีเจเจเว่
พีเจนิก
พีเจบุ๊คครับ พีเจบอสครับ
พีเจปริฝ้าย พีเจอัน พีเจการ
พีเจน็อต พีเจแชมป์
พีเจน็อต
พีเจซูโฮครับ พีเจแบรี่
พีเจแมนครับ
พีเจเบอร์รี่
พีเจเอค่ะ พีเจเมโย
พีเจอยู่นะครับ
พีเจหนูค่ะ
ผมมันพีเจซัน
แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax เพลงเพราะฟังสบาย แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนจุดรวมพลของคนลูกทุ่งและเพลง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม เพลงเพราะไม่ใช่เล่น สามคลื่น สามสไตล์ ฟังได้ทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรีของบริษัทคนธนบุรีจำกัด
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วนและคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไปหรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรงใช่หรือไม่ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิตปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่หนึ่งคลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
สิบ ปีธนบุรี เอฟ เอ็ม ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ที่ บี บี Market Park บางใหญ่ สนับสนุนความมันโดย
เย้
เย้
ใครบอกจะเข้าตรงน้องหมีเราเอาเข้าน้องหมีถูกแล้ว
อ่าถูกแล้วอ้าวกลับเข้าสู่เบรกที่สองนี่ฮะ
ค่ะ
เมื่อเมื่อเบรกที่แล้วเราก็เกริ่นๆไว้เกี่ยวกับเรื่องของพี่เขาเรื่องของงานเพลงแล้วก็ชื่อวง
ค่ะ
ใช่ไหมมาถึงชั่วโมงนี้เบรกนี้
จ้ะ
เหมือนเดิมเราก็ต้องเจาะกัน
ครับ
ค่ะ
หลักๆเลยครับพี่ทุกคนอยากรู้เลยส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามามากมายเลย
โอ้
อยากจะรู้จริงๆว่าใช้ชื่อวงว่า
Head K
เพราะอะไร
เพราะอะไรใช่ไหม
อ่ะ
ค่ะ
มันต้องมีเหตุผล
ต้องมีเหตุผลต้องมีเหตุผลเพราะว่าอ่าเราสี่คนนะมารวมตัวแล้วก็อยากได้ชื่อวงอะไรที่เกี่ยวกับสัตว์เพราะว่าชื่อเพลงเราชื่อจิ้งจกจ๋าอยู่แล้วถูกไหมแล้วอยากได้ชื่ออ่าวงที่เกี่ยวกับสัตว์ก็เลยมานั่งคิดว่าเอาสัตว์อะไรดี ก็มาสรุปกันได้ที่จระเข้เพราะว่ามีความรู้สึกว่าจระเข้เป็นสัตว์ที่ดึกดำบรรพ์
อ๋อ
อ่
อ๋อ
อยู่มานานมากมัน
า
อ๋อ
ดูมันดูน่าเกรงขามนะ
ใช่ใช่
เราก็เลยถ้าจะเอาใช้ชื่อวงจระเข้มันก็ดูหน่อมแนมอะไรเงี้ย
อื
อ๋อ
ก็เลยเอาแต่หัวมันมาแล้วกัน
ม
เอาแต่หัว
ก็คือใช่เป็นเฮดเค
เฮดเค
ช่วงนั้นดีผมไม่นึกถึงเป็ด
ครับถ้าเป็น
เริ่มดูเฮด
เฮดเป็ดก็ไม่ค่อยดีแล้วล่ะหนูว่า
เฮด ผมว่าชื่อชื่อวงพี่เนี่ยนะ
ไม่เจ้าดุดันเจ้าเสือ
อ่า
เออทำไมต้องไม่ใช่สิงโตอะไรอย่างเงี้ยมังก้รอย่างเงี้ย
สิงโตอะไรอย่างนี้ก็ได
มัน Head โตเลยมันก็ไม่ได้
Head Dragon อย่างเงี้ย
มันดูมันดูแบบ
มันดูฝรั่งไหม
มันว่าก็คือเฮดเค
เออ
เอาไทยๆหน่อยเฮดเค
เฮดเคนี่แหละอืม
แล้วถ้าสมมติว่าบางคนเขาเป็นแบบคนพูดไม่ชัดอะพี่
อืมก็แล้วแต่
เรื่องของเขาครับอย่างนั้น
ก็แล้วแล้วแต่
แล้วแต่
ถ้าบางคนแบบจมูกบี้อย่างเงี้ยพูดไม่ชัด
ก็เฮดอยู่ดีก็เป็น
โอ้ไม่คิดดีกว่าไหม
head ไง
อ่า
อย่าไปนึกถึงอย่างอื่นให้นึกว่าหัวจระเข้อันนี้เลย
ดูดูดูหน้าปกดูหน้าปกดูหน้าปกอ่า
ก็เป็นจระเข้จริงอะผมเนี่ยหัวแต่หัว
แล้วแต่ชอบอ่ะเขาดีไซน์ดีนะ
น่ารักดูน่ารัก
เนี่ยเป็นหัวจระเข้จระเข้แบบว่ายน้ำกันเชียงอยู่อะไรเงี้ย
เชื่อไหมถ้าหนูดูปกอ่ะหนูจะนึกถึงว่าต้องเป็นแบบว่าเด็กน้อยน่ารักร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ว่า แต่บอกได้เลยนะ
มันน่ารักมากเลยอ่ะ
ปกเขาอ่ะโอเคเลยนะมันบ่งบอกเลยว่าเพลงเขาต้องเป็นเพลงเกี่ยวกับความรัก
อืม อืม
เออใช่หวาน
อ่าอย่าง
พี่เป็นคนมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล
หวานหน่อย
อ่าอย่างอย่างสมมติว่าคนเราจะมองจระเข้ด้วยความดุร้ายถูกป่ะ
อ่าอ่า นี่นี่รู้จริงรู้จริง
แต่
รู้จริง
โอ้
เขาจะมีอะไรมาเสริมเห็นไหม
เดี๋ยวไปเอา
อ่าอ่าเดี๋ยวเจออ่า
มีหัวใจ
อ่า
อ่า ทำให้มันเป็นแบบว่าน่ารักน่ารักไป
เฮ้ย
เอ๊ะไอ้เนี่ยถูกไหมนะ
อ่ะมีชั้นสูงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เรื่องเลย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใครใครเป็นคนทำปกดีกว่าครับ
ไม่รู้ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้พี่นิกพอเถอะหนูว่าเลิกสาธยายดีกว่าหนูว่าถือว่าอย่างนี้แหละเออถูกไหมดูดิ
เคลียร์เคลียร์ อ่ะก่อนที่เราจะไปพูดถึงผลงานเพลงจิ้งจกจ๋า
ถุงเท้าน่ารักมาก
ทำไม
นั่นไง
เลย
ครับพี่
พี่
พี่ครับมองกล้องดีกว่าอย่ามองเท้าเนี่ยโอ้
เริ่มลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว
อ่ะก่อนที่เราจะมาพูดถึงเพลงจิ้งจกจ๋า
ค่ะ
อืม
มาพูดถึงประวัติแต่ละคนก่อน
ค่ะ
อืม
อย่างพี่นักร้องนำชื่อพี่
พี่
ครับ
อะไรนะครับ
นัดครับ
พี่นัท
เอาพี่นัท พี่นัทนี่ชื่อคุณคุณหู
ฮะ
ก่อนที่จะมาเป็นศิลปินเราเป็นอะไรมาก่อนนะอย่าตอบว่ากินข้าวอยู่กับแม่เลี้ยง
ไม่
เยลลี่เฟกอ่ะ
ชีพไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ก็ก่อนที่จะมาเป็นศิลปินในภายใต้สังกัดแมสคอตเนี่ยก็ก่อนก่อนหน้านี้ก็เป็นเป็นเกา
อ่ะฮะ
เป็นกะ
เป็นเกามาก่อนแต่ว่าตอนนี้รักษาหายแล้วฮะ
รักษาไปแล้ว
รักษาหายแล้ว
พี่พี่เคยเป็นอันนี้ไหมครับ
นี่
พี่เคยเป็นแบบว่านั่งนั่งอยู่ดีๆแล้ววูบลงไปไหมครับ
เฮ้ยเราจะมีเรื่องแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ไม่ก็คือก่อนหน้านี้ก็เออผมจะใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น
อ่า
announcer
อ่ะฮะ
ในการอ่าน trailer หนังอะไรประมาณนี้
อ่า
อืม
แล้วก็พอหลังจากนั้นก็มาเป็นดีเจ
อ่ะฮะ
อยู่ที่คลื่น
ค่ะ
The Shock ครับ
เอาแต่ช็อกขึ้นผี
อ่า ใช่ขึ้น
เหมาะไหม
เหมาะมากผมบอกเลยว่าพี่เหมาะมาก
จะบ้าเหรอไม่ก็แบบ
แต่ว่าเมื่อกี้บอกว่าพูดอะไร title หนังใช่ไหม
ใช่
sample นิดนึง
เคยฟังนี่ไหม
ไม่เคยครับ
แล้วแต่แล้วแต่
ยัง
เคยฟังอ่าเจมส์กับปังคุงไหม
อ่ะอ่ะอ่ะ
ต้องคงอ่ะ
มาตามติดกันต่อว่าเจมส์และปังคุงอ่า
เฮ้ย
โอ้
อย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่เลย
ย เสียงพี่เลย
เออ
เป๊ะเป๊ะไอ
เป๊ะเลยใช่
ไอเจมก็ดึงปังคุงงั้นนะ ดึงดึงดึงไอปังคุงก็พาเจมไปทางไหนก็ไม่รู้
แต่ดูหน้าตาเหมือนปังคุงเลย
อ๋อไม่เป็นไรครับสายพันธุ์เดียวกันอยู่ช่วงนี้นะฮะก็แบบว่า
อ่า
โอ้ยพี่เล่นกันได้หนูกลับบ้านดีกว่า
นี่
อ่ะพี่เสียงเหมือนนะเออ
อ่า
เหมือนเหมือนเหมือนใช่เลยไม่ใช่เหมือนใช่เลยค่ะ
ใช่ใช่เลยไม่ใช่เหมือนละ อ่าก็เป็นอย่างนี้มาแล้วอย่างเดอะช็อคอะพี่
The Shock
เดอะช็อคนี่จัดรายการแบบรายการผีเลยใช่ป่ะครับ
ต้องแบบเปลี่ยนเสียงไหม
อืมใช่
จัดในสตู
ต้องเวลาจัดต้อง
ในสตูครับก็
อ๋อต้องมึนมึน
ก็ใช้เสียงอย่างเงี้ยครับ
นะฮะ
ก็ปกติ
ไม่
อย่างสมมติว่าเอเอโทรเข้ามา
ใช่ อ่า
เล่าประสบประสบการณ์ผี
สวัสดี สวัสดีค่ะพี่นัท
ครับ สวัสดีครับก็ธรรมดาแหละเสียง
อ๋อไม่มีอะไร
อ๋อ
ธรรมดาใช่
ใช่ไหม
คือช่วงนี้ผมไปบ้านร้างมาบ้านหนึ่งนะอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าผมเจอครับผมเจอจริงๆเลย
อืมอืม เฮ้ยเจอ
เจอผี
เปล่าครับผมเจอหมานอนตายอยู่นะ
พี่นัทคะ
มีไหมฮะแบบว่าจัดรายการแล้วเจอมีกวนๆอย่างเงี้ย
มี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 ก็มีพวกเอ่อผีแกงกะหรี่ไก่
โอ้
ผีโดเรมอนอะไรอย่างเงี้ยมี
ผีบ้าแล้วผีกันเลยไปกินไก่
แล้วเราก็ฟังแบบว่าลุ้นเลยนะ
เออ
บทสุดท้ายบอกพี่มันมีแต่มือโผล่ออกมาแล้ว
อ่า
ไม่มีนิ้วพี่
อันนี้หนู
อ่าฮะ
เปิดลิ้นชักมา
เออเออ
อันนี้
เจอเป็นโดเรมอนอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมาก
ผีโดเรมอนบ้า
ผมพูดตรงๆเลยนะตามเป็นคนที่โทรมาเนี่ย
เอ่อมือกลองผมจะไม่พูดอะไรเลย ไอ้นี่ไอ้นี่เขาจะมาหล่ออย่างเดียวเลย ยกเว้นไว้ตัวเออไว้คนหนึ่งแล้วกัน
เจ๋งว่าก
เขามานั่งร็อไง
คือเคยทำ The Shock มาแล้วก็เป็นแบบ trailer หนังมาอืมนะครับอ่ะอย่างพี่มือกีตาร์เรา
อันอ่าเนาะเจอแล้วนะ
เออผมก็ทำงานเบื้องหลังมาก่อนนะครับ
อ๋อเป็นกากเกลื่อน
นั่นผมจะตอบ
ใช่ครับ ผมรออยู่อะ
ไอ้นี่ต้องมาแหละเราก็เดา
ต้องมาแล้ว
ผมมาขนาดนี้เออก็คือเป็นเป็นโปรดิวเซอร์ครับผลิตงานเพลงให้คนอื่นเขาอะครับ
ทำงานเบื้องหลังอ๋อ
อ่า
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
อ๋อ
ขอบคุณครับไม่เป็นไรครับได้ครับ
คืออย่างเคยแบบเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับใครมาบ้างครับ
โอ้โหที่ที่เขาเคยทำทำมาตายทั้งนั้น
เอาไหมครับ
แล้วตอนนี้เป็นโปรดิวเซอร์ให้พี่อยู่ป่ะครับ
ไม่เอาผมไม่เอา
ผมเป็น produce ของตัวเอง อ๋อก็เคยเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็
อ่ะต่อต่อต่อ
อ่าฮะ
แต่งเพลงให้กับ
โปรดิวเซอร์
ใช่ครับ
ทำดนตรีด้วยไหมฮะ
ทำทุกอย่างครับ
ทำทุกอย่างโอ้
ทั้งแต่ง
ล้างจานเช็ดโต๊ะอะไรด้วย
โอเคได้เลยครับถูบ้านก็ได้นะครับผม
วันนี้เราจะได้สาระกันมากเลยนะคะเดี๋ยวนะคือพี่ก็แต่งเพลงด้วยใช่ไหมคะ
อ่า
อ่าแต่งเพลงด้วยเล่นดนตรี
เล่นดนตรี อ่
อืม
แล้วก็เรียบเรียงเพลงอะไรให้คนอื่น
า ทุกอย่าง
อืมก็คือว่าคนเดียวสามารถทำได้ทุกอย่าง
ตอนนี้ อ่าเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกอีกทีดีกว่า
อ่ะ มาถึง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 นึงแป๊บนึงนะฮะแป๊บนึง
มาถึงพี่สุดหล่อของเรา ช่วยแบบว่าโค้ชอัพหน้านิดนึง
พี่ตื่นยังครับ อ่ะตื่นอยู่ครับ
หลังแว่น
อ่าตื่นแล้วนะฮะ
หลังแว่นคือ
ครับผม
ครับชื่อพี่อะไรนะครับ
ชื่อพี่ตั้ม
พี่ตั้มนะครับพี่ตั้มเป็นมือกลองพี่ตั้มเคยทำอะไรมาก่อนครับ
ตั้มครับ ครับผม ครับผม ก็
อย่าตอบว่าเบื้องหลังการเรื่องนี้
ก็เล่นดนตรีนี่แหละครับ
หลังจากที่เขาฆ่าคนที่ติดคดีเขาออกมาเขาก็ตอนนี้มาเล่นดนตรีตามปกติ
อืม
ฆ่าคนเลยเหรอ
ใช่ฮะ
เหลืออีกหนึ่งนาทีเขาบอก
พี่นายไม่ต้อง
เอาไม่ต้อง
พี่
แต่พี่พี่ไม่รู้ตกใจ
ไม่ผมจะได้บอกว่า
อ่าน
อ่ะต่อต่อ
พี่อ่าเดี๋ยว
อ่ะ เกิดอะไรอะไรก่อนครับ
เดี๋ยวมือกลองผมก่อน
เอามือกลองค่ะพี่ตั้ม
เล่นเล่นดนตรีที่ไหนมาก่อนครับ
ก็คืออืม
ขอบคุณสำหรับคำตอบที่ยาวนาน
อะไรครับ
ยัง
มากนะฮะ
แล้วเล่นดนตรีกลางคืนอะไรพวก
ครับผม
อ๋
นี้แหละครับ
อ๋อตามร้านอาหารต่างๆ
อ
ครับผม
ใช่
อืม
นี่ก็คือเอาเป็นว่านี่คือประวัติคร่าวๆคร่าวๆเอง
อ่ะ และเดี๋ยวช่วงหน้า
เดี๋ยวมาเจาะลึกเยอะ
อืม
ช่วงหน้า
เลยคือจริงๆอยากเจาะลึกเยอะกว่านี้มากจริง
อยากเจาะลึกเลยว่า มารวมตัวกันได้ยังไง
อยากอยากพูดอะไรนิดนึงได้ไหม
ๆเออ
ว่า
ได้ค่ะ
หิวน้ำมาก
<laughs>
ง่วงจ
เดี๋ยวต้องบอกว่า
โอ้เกี่ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้อันนี้พูด
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวก่อน
ไม่ได้ไหม
ก่อนจะเบรก
โทษโทษโทษต่อต่อ
ได้ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอามาให้ครับ
ต่อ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 เลยต่อเลยต่อ
ก็ต้องบอกว่าก่อนจะเบรกตั้งแต่สัมภาษณ์มาประมาณโอ้เยอะอะไรเทปมากเป็นครั้งแรกที่นั่งขำอย่างเดียวอะทั้งเทปเลย
เอา นี่คือละ ทุกคนจะ สองเบรกนี่คือได้อะไรไหมไม่ได้เลยเลยได้แค่ว่าพี่เขาทำเดอะช็อคมาแค่นั้นเอง
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นชั่วโมงหน้าเดี๋ยวเราเจาะกันแบบจริงๆจังๆเลย
ช่วงหน้าก็พอ
อ่าช่วงหน้า
อ่าช่วงหน้าเดี๋ยวติดตามกันอีก
เดี๋ยวเรามาเจาะกันแบบจริงๆจังๆเลยว่าพี่เขามารวมตัวกันได้ยังไงแล้วรวมไปถึงเพลงจิ้งจกจ๋าด้วยเดี๋ยวชั่วโมงหน้าไอ้ช่วงหน้าสิ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวกลับมา ช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอเจอกันใหม่กับรายการธนบุรีวาไรตี้ค่ะช่วงนี้เบรกแป๊บนึง
นะครับ เย้
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ โทรหาเราสิคะ
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรงใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ หนึ่ง คลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
สิบ ปีธนบุรี เอฟ เอ็ม ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ที่ บี บี Market Park บางใหญ่ สนับสนุนความมันโดย
จิ้งจกจ้า หันหลังมองตุ๊กแก สักนิดหนึ่ง ให้ได้ชื่นใจให้ชื่นใจ ว่าเรายังรักกัน เพราะ ก็เพราะเป็นเพราะเธอ กับสิ่งที่ฉันเจอ เธอทำให้ฉัน นั้นสุขหัวใจ ก็รัก รักเธอรักเธอ รู้ไหม บอกจากหัวใจ อยากฝากรักไว้ให้กับเธอ แต่วันคืนที่เวียนผ่านนั้นทำให้ต้องห่างกันไปจะขอ ถ้าทำได้แค่เห็นหน้าเธอสักครั้ง จิ้งจกจ้า หันหลังมองตุ๊กแก สักนิดหนึ่ง ให้ได้ชื่นใจให้ชื่นใจ ว่าเรา ยังรักกันจิ้งจกจ้า หันหลังมองสบตา อีกครั้งหนึ่งสิ่งดีๆที่เคยทำสิ่งดีๆที่เคยจำสัญญาจะรักแต่เธอ สายสายไปหรือยัง หมดรักกันหรือยัง ยังพอมีหวัง อยู่ใช่ไหมเธอ แต่วันคืนที่เวียนผ่านนั้นทำให้ต้องห่างกันไปจะขอ ถ้าทำได้แค่เห็นหน้าเธอสักครั้ง จิ้งจกจ้า หันหลังมองตุ๊กแก สักนิดหนึ่ง ให้ได้ชื่นใจให้ชื่นใจ ว่าเรา ยังรักกันจิ้งจกจ้า หันหลังมองสบตา อีกครั้งหนึ่ง สิ่งดีๆที่เคยทำสิ่งดีๆที่เคยจำสัญญาจะรักแต่เธอ สิ่งดีๆที่เคยทำสิ่งดีๆที่เคยจำสัญญาจะรักแต่เธอ ตลอดไป จิ้งจกจ้า หันหลังมองตุ๊กแก สักนิดหนึ่ง ให้ได้ชื่นใจให้ชื่นใจ ว่าเรา ยังรักกันจิ้งจกจ้า